เอาใหม่เอาใหม่พี่ เอาใหม่ โฟกัสผิดเอาใหม่ยิ้มยิ้ม ว้าว ว้าว <laughs> เอาใหม่ ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปไม่สูจะเพิ่งกินไหมล่ะ เอาใหม่ ว้าว <laughs> กินกิน กิน อร่อย อืมพยักหน้า ยิ้มหน่อยแพมเออ อืม โอเค
อาหารพื้นบ้านของแต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละภาคไปอย่างเช่นอาหารพื้นบ้านอีสานของเรานะคะ เอ๊ะต้น
เอาใหม่
ยังไงคะน้ำน้ำ <laughs> โอ้ยผู้กำกับที่หนึ่งอันนี้อาหารพื้นบ้านคืออะไร
เอาใหม่ใหม่ โอ้ย
เออ
ยัง
ไป
มาส่วนเด้อ
ผมเคยมองข้าม แล้วก็เคยลืม โอ้ย <laughs> ยังวะผมเคยมองข้ามวะสัน ผมเคย ลืมสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดไปเอา แค่เราเติมความสร้างสรรค์ มันได้แล้วมันแค่เราเติมความสร้างสรรค์ลงไป โอ้ย
แม่ บ่คือบ่คือบ่คือ
แน่แน่ ทายให้แน่แน่
แม่
ตั้งใจพูดวะ
Action แม่
ซับจนเมื่อยอีหลีแหละกูว่าคันแท้หน้าเพิ่นขาดละ
แม่
โอ้เก่งเก่งเก่งลูกแม่เฮ็ดได้อีหลีเนาะ เออ แม่นล่ะ
ก็คือบ่หยิบเอาเราก็ไปโจ้ยอย่างอยู่นั้นแล้ว <laughs> เออก็หยิบใส่มือน่ะก็ลูบหัวแล้ววะ ไป